สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับคุณ KruEve นะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสระอูกันนะคะ สระอู เด็กๆลองทำปากจูนะคะ สระอูเป็นสระเสียงยาวนะคะ สระเสียงยาว เวลาออกเสียงเสียงจะยาวนิดนึงนักเรียนลองออกเสียงตามคุณครูนะคะ สระอู สระอูนะคะ เวลาเขียนสระอูจะอยู่ด้านล่างของพยัญชนะ เช่น กอไก่ สระอู กออูกู ปอปา สระอู ปออูปู ต่อไปเรามาลองฝึกเขียนสระอูกันนะคะ สระอู เขียนแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4สระอูเขียนนี้นะคะ 1 2 3 4 เวลาเขียนเนี่ยสระอูเนี่ยเขาจะอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะเด็กๆ เช่น คอควาย สระอู นะคะ ต่อไปเราลองมาฝึกอ่านกันดีกว่านะคะ สระอู ฝึกอ่านสะกดคำสระอู ดอเด็ก บวกสระอูนะคะดอเด็กบวกสระอู จะอ่านว่าดออดอออูอูดออูดูอ่านว่าดูนะคะ ต่อไปคอควายสระอูคอควายออกเสียงคอบวกสระอูจะสะกดว่าคออคอออูอูคออูคูอ่านว่าคู ปอปาสระอูปออปอออูอูปออูปูอ่านว่าปู หอหีบสระอูหออหอออูอูหออูหู อ่านว่าหู รอเรือสระอู สะกดว่า รออรอออูอู รออูรูอ่านว่ารู พอพานสระอูสะกดว่าพออพอออูอูพออูภูอ่านว่าภู หรือ นักเรียนอยากจะอ่านสั้นๆง่ายๆนะคะ หอหีบก็ออกเสียงหอใช่ไหมคะ เราก็อ่านเลยว่า หออู หู รออู รู พออู พู ง่ายๆนะคะ ง่ายๆง่ายๆ ในแบบฝึกอ่านนักเรียนก็ฝึกเยอะๆนะคะ เรามาฝึกกันเพิ่มเติมค่ะ คออู คู จออู จู ดออู ดู ตออู ตู บออู บู ปออู ปู ออู อู งออู งู ยออู ยู นออู นู รออู รู ฟออู ฟู พออู พู มออู มู หออู หู เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ทบทวนอีกรอบนะคะ สระอูนะคะ ออกเสียงว่า อู นะคะ จะเขียนอยู่ด้านล่างของพยัญชนะ เช่น พอพาน สระอูจะอยู่ข้างล่างแบบนี้ พออู พู ปออู ปู หออู หู ง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนฝึกอ่านแล้วก็ทำใบงานที่คุณครูให้ไป วันนี้คุณ KruEve ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ